สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลมาอยู่ที่ที่ดินนะคะ ทางเข้าที่ดินคลอง 8 ธัญบุรีนะคะ ที่เราจะทำการเปิดจองนะคะ ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้นะคะ เห็นไหมคะมาจากฟิวเจอร์พาร์คนะคะ มาจากฟิวเจอร์พาร์คลงคลอง 8 นะคะ ก็จะถึงสหการประมูลนะคะพอถึงสหการประมูลนะคะห่างจากสหการประมูลมาแค่ 100 เมตรนะคะ จะมาถึงตลาดคลอง 8 ค่ะ ตรงนี้ค่ะ มีที่ขายของเยอะมากเปิ้ลขอบอกนะคะ เนี่ยค่ะ ตลาดคลอง 8 นะคะ อันนี้เปิ้ลมารีวิวนะคะตรงทางเข้าที่ดินนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตลาดคลอง 8 ตลาดสดคลอง 8 นะคะเปิ้ลจะขอบอกว่ามีที่ขายของเยอะมากนะคะห่างจากสหการประมูลแค่ 100 เมตรนะคะ ของเยอะมากขอบอกนะคะ มีทุกสรรพสิ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือตลาดสดคลอง 8 เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นทางเข้าที่ดินของเราเลยนะคะ ทางที่จะเข้าไปที่ดินของเรานะคะ อยู่ห่างจากสหการประมูลแค่100 เมตรนะคะ ก็จะมาถึงตลาดสดตรงคลอง 8 นะคะเนี่ยค่ะ ตลาดใหญ่มากนะคะ ขอบอกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าที่ดินของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าที่ดินนะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงไปอีกประมาณ 700 เมตรจะถึงแปลงที่ดินเรานะคะ ตรงนี้คือทางเข้านะคะ เห็นไหมคะว่าตลาดสดคลอง 8 นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ เห็นไหมคะ ท่านลองคิดดูนะคะว่าถ้า รถไฟฟ้ามานะคะ รถไฟฟ้าที่เชื่อมมาถึงคลอง 8 นะคะโอ้จะมีความสะดวกสบายขนาดไหนนะคะ ตลาดของหากินง่ายมากค่ะ เพราะว่าตลาดใหญ่มากนะคะ ตอนนี้นะคะ เปิ้ลจะถ่ายรีวิวที่ตลาดให้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย กว้างใหญ่นะคะ นี่คือตลาดนัดคลอง 8 ตลาดนะคะ ตลาดสดนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ จะเข้าไปที่ดินของเราประมาณอีก 700 เมตรนะคะ จะตรงไปเนี่ยค่ะ ตอนนี้เปิ้ลมาถ่ายทางเข้าให้ดูค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ ค่ะห่างจากสหการประมูลนะคะ พิกัดที่ดินของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่มาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก็มาที่ คลอง 8 เลยนะคะ มาถึงสหการประมูลนะคะ แล้วก็จะมาเจอตลาดสดคลอง 8 ทางเข้านะคะ ทางเข้าของ ที่ดินคลอง 8 นะคะ มาจากสหการประมูล100 เมตรจะมาเจอตลาดนะคะ ตลาดคลอง 8 นะคะ ที่เปิ้ลรีวิวไปเมื่อกี้นะคะ เมื่อเจอตลาดคลอง 8 นะคะ แล้วก็เดินมานะคะ อีกประมาณ 700 เมตรนะคะ อีกจอ700 เมตรนะคะ ท่านก็จะเจอทางเข้าที่ดินนะคะ ที่จะไปยังแปลงที่ดินของเรานะคะ แปลงละ1 ไร่นะคะ มีทั้งหมด 18 แปลงเนี่ยค่ะ ถนนกว้าง 8 เมตรนะคะ ถนนของเรากว้าง 8 เมตรนะคะ ตรงนี้คือทางที่จะเข้าไปยัง ที่ดินคลอง 8 ธัญบุรีของเรานะคะ เป็นพื้นที่สีม่วงกับพื้นที่สีชมพูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเข้าไปชมที่ดินด้านในนะคะ รอสักครู่ค่ะ